การดูหนังครั้งแรกของพี่กันนะคะ มาดูกันว่าจะหมู่หรือจ่า นี่ได้โดเรมอนด้วย <laughs> มาทำอะไรคะ ดูหนังเรื่องอะไร Wonder Woman ใช่ไหม สนุกแน่เลย เหรอ มา อันไหนไหนน้ำใครน้ำใคร มีกี่อันน่ะ มีกี่อัน ตั๋วมีกี่อันคะ สามอันใช่ไหม อ่ะไม่ได้
เห็นอะไร
ไม่รู้เห็นแต่หน้ามืดๆพี่กันดูหนัง
นะ
บ๊ายบายเร็วกันบ๊ายบาย